นำหลาน อืม อืม อยากกินน้ำมาจักน้ำตู้ อืม น้ำอยู่ตู้พู น้ำในขวดนมนะ สบายดีพี่น้องสบายดีตอน บ่ายสามบ่ายสามสี่หอดสี่โมงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอ้าวฉันเอาเข้าไปยังอ่ะ พบพอกันที่เก้าพี่น้องสองน้องพายุพบพอกันงาม แรงเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่า ยามบ่ายบ่ มันแดด แดดแจ๊ะแดดแจ่ง ตอนบ่ายสามโมง ตอนนี้เด็กๆกำลัง ปุ่นผมกระปกคูปกตา แล้วขุดมันแล้วพากันไปตัดเด้อสองไอ้น้อง ขี่รถไป
ไก่
<coughs> จะไกลยังบ้านที่สว่าง พากัน เก็บมัน จักสิได้จักกระสอบพี่น้อง รอลุ้นรอชม รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายอัน <coughs> ขาย รอบสุดท้ายของปีนี้ หากสิได้เก็บ สองไอ้น้องกันนะ ใส่กลุ่มกุ่ม แดดแจ๊ดแดดแจ่ง แดดแห้ง จักสิได้เท่าไดแหละ ทึนกาลาย ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย อ้าว <laughs> เป็นยังจ้อย <coughs> เสื้อแขนยาวบ่ได้ใส่ อืมเอา นั่นนะคันผ่าตังก็ดิ อืม อืม เอาใส่คันซ้ำนะถอกใส่ ขายรอบสุดท้าย จักสิได้หลายหรือสิได้หน่อยจักสิได้จักสอบ <laughs> มันบ่มีแดด อืมทางนั้นก็พอทางนั้น อืม
ลูกเอ้ยมานั่งใช้เงินนะลูก
อืมอันนั้นคาบเต้านม แล้วได้ได้พอมันป้วมหัวอยู่ อืมเกิบไปใส่เกิบ อืม เกิบปีนี้ อืม เอาเกิบมา ยังเหลือกองนี้ กองเป็นจุกเป็นจุก ยายลงมา ยายลงมาเบิ่งลานลานอันนอนเผาอัน สวน รับ เกือบงัวตายงัวของตีน อืม อืมเกิดกว่าใส่กิ่งเดียวนั่นเจ็บนั่นนั่นนั่นอ๋ออืมเจ็บอ๋อ นั่นนะก็ดี อืม รอบสุดท้ายเลย รอบสุดท้ายเลย ตักแล้วพี่น้องเดี๋ยวจักสอบ ปัดเถอะ รอบสุดท้ายท้ายสุดของปีนี้ คือสี่ แล้วแล้วเท่านี้จักสอบฮะ ฮะ โยจักสอบโย หกเก้าสิบสิบสอง สิบสี่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าเศร้า สิบเอ็ดสิบสองสอง โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าว เอาเอา เอาเอามานี่โอ้ยโอ้ยลูกก่อย เอา เอามันยังลูก อืม อืม เศร้ากระสอบพี่น้องเอ้ย รอบสุดท้าย จบข่าวปีนี้ ลบใส่ยังไงนะ โอ้ย ไปเก็บผ้าตั้งเอาขึ้น รถเมื่อนำ อืม ออกลูกออกออก เก็บขึ้นเมื่อ อันนี้ต้องออกเนี่ยมาดิ ส่องอันโต้อันนั้นแหละมันข้างไว้นะฮะนะ โต้ตุ๊กตามันนะเอามา
หามนั่นนี่ หาม เอาเกะเอาถึง
อืม อืม อืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ยอยู่เอ้ย เก็บเรียบร้อยพี่น้องเก็บแหยงเก็บผาตั้ง อันนี้ลูกอ่ะ อยู่เอ้ย ผาตั้งกันเล่านะผับของเราได้ แหยงเฮาบ่เนี่ย ผับให้ละไปผับเนี่ยผับผาตั้งนะฮะ เขาไม่ถาอ้อนนะ โอเคพี่น้องเก็บ อุ้ยลูกเอ้ย ล้มผุบล้มผาบ เก็บเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องเขาจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ มัมมัม มัมมัมบ้าลูก มาแม่ถือให้ ไปไป เมื่อ